สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter นะครับวันนี้เราใช้ตัว Leona Heiden นะครับ โอเค สาวน้อยนะฮะปะทะนี่เลยครับ ใครดีผู้ใช้นี่นะครับ King มา ลุยกัน สาวปะทะสาวนะฮะ นี่เลยครับ ฉากก่อสร้างเลยครับ Leona สู้นะ เจอคิงด้วย
任務開始。
อือหือขึ้นมาก็เล่นงานเลยนะครับนี่ไงแล้วเป็นไง ทำให้ต้อย โดนไหมไม่โดนโหกันได้นะครับอือหือ โอ้โหเลยไม่เห็นเลยนะฮะ อืม ลบ ลบ เราโจมตีแล้ว โอ้โหอือหือ เป็นไงล่ะ ลุกขึ้นมา อือหือ โอ้โห อัพอ้อโดนกันครับอือหือ อือหือ ทำให้ใต้ที่ โดน โดนแล้วครับนี่โอ้โห พลังทำลายรุนแรงมาก
完了。
ไม่น่าเชื่อโอ้โห สุดยอดนะครับเจ๋งมากครับ Leona อืม โอ้โห พลังการใช้มือฟันนะครับ กันไปด้านล่าง โอ้ อือหือ อือหือ นี่ไงเล่านี่ไงเล่าเป็นไงขึ้นมา นี่โยนของไปนะฮะมา โอ้โหโอ้โห อืม หลบก่อนนะครับหลบก่อน นี่ไงเล่า โอ้โหหนึ่งสองเลยนะครับ อือหือ อือหือโอ้โห เอาสิโอ้ย เอานี่ไปไง นี่นี่ไงล่ะ โอ้โห โอ้โห อือหือ เสมอกันแล้วนะครับ ไม่แล้วโอ้โห ไอ้นี่ไงล่ะ ดุดดูเชิงกันนะครับ สักพักนึงก่อน เอ้าเอ้า นี่ อือหือ ทำให้ตายที โดน <laughs> โดนเลยครับ นี่ เป็นไงล่ะ อย่างแรงเลยนะครับ โอ้โห สองทีเลยเหรอ โหดไปแล้ว อืม โอ้โห เอาไป สาระนะครับ
What a stellar fight! These two know how to rumble!
ฮึบ
Winner!
นี่เรียวน่ากำลังเคลื่อนที่ไปยังจุดถัดไปนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ